ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 457 ชายในชุดคลุมสีดำ หลินหยุนไม่ได้พักผ่อนแม้แต่น้อยแล้วก็รีบพาซูจือเหลียงไปยังภูเขาลมปีศาจด้วยกันทันที ในสำนักสวนอินพวกลูกศิษย์ทั้งหลายแต่ละคนต่างก็หน้านิ่วคิ้วขมวดไปกันหมด พวกเขาถูกกักตัวอยู่บนภูเขานานครึ่งเดือนแล้วเหมือนกับเป็นนักโทษอย่างไรอย่างนั้นต่อให้อาหารยังคงเพียงพอที่จะกินอยู่แต่อีกไม่นานก็คงจะกินจนหมดแล้ว ถึงตอนนั้นพวกเขาควรจะทำอย่างไรดี ทุกคนอยากที่จะลงจากภูเขาไปแต่คิดถึงความสูญเสียในค่ำคืนนั้นลูกศิษย์เหล่านี้ก็เกิดความหวาดกลัวขึ้นแล้ว กำลังกระสุนของทหารดุดันอย่างมากในคราวนั้นเป็นช่วงกลางคืนความแม่นยำในการยิงของพวกทหารลดลงไปกว่าครึ่งถ้าหากเป็นช่วงกลางวันคาดว่าพวกเขาจำนวน2ใน3ส่วนคงจะเอาชีวิตรอดกลับมาไม่ได้แล้ว หมดหนทางที่จะลงจากภูเขาและก็หมดหนทางที่จะประนีประนอม ตอนเริ่มแรกก็ยังดีอยู่ต่อมามีบางคนที่เริ่มจะหงุดหงิดขึ้นจนเกิดความคิดเจตนาอันเลวร้ายตามมา พวกเขาไม่กล้าที่จะลงจากภูเขาไปคิดบัญชีกับพวกทหารแต่พวกเขาสามารถที่จะไปหาชินหลันกับโม่อยู่เพื่อระบายความโกรธแค้นได้ พวกลูกศิษย์บางคนก็เริ่มที่จะไปดูถูกเหยียดหยามชินหลันกับโม่อยู่บ่อยครั้ง แต่ก็เพียงแค่พูดว่ากล่าวเท่านั้นไม่มีใครกล้าที่จะลงมือ เจ้าสำนักสวนอินต้องการที่จะให้พวกลูกศิษย์ทั้งหลายสามารถระบายความอัดอั้นในใจออกมาเพื่อลดการก่อกบฏซึ่งการที่พวกเขาทำการดูถูกเหยียดหยามชินหลันกับโม่อยู่นั้น เจ้าสำนักเองก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นโดยเปิดตาข้างหนึ่งปิดตาข้างหนึ่งไว้ ไม่ว่าอย่างไรการดุด่าคนก็คงไม่ทำให้ถึงกับเสียชีวิตทำให้ทุกคนมีเรื่องมีราวอะไรทำก็สามารถที่จะเบี่ยงเบนความสนใจได้ชั่วคราวหลีกเลี่ยงไม่ให้พวกเขาเกิดความไม่พอใจ แต่ว่าไม่นานทุกคนก็เริ่มไม่พอใจต่อการดุด่าชินหลันกับโม่อยู่อีกแล้ว ความต้องการของคนไม่มีขอบเขตสิ้นสุด มีบางคนเริ่มที่จะลงไม้ลงมือแต่ต้องพวกเธอสองคนแล้ว เจียงเฉิงผู้ที่เป็นลูกศิษย์แห่งสำนักสวนอินนอกจากเจ้าสำนักแล้วอำนาจของเขาก็ถือว่าสูงที่สุด เจียงเฉิงผู้นี้ละโมบในเงินทองและมักในกามารมณ์ตั้งแต่แรกก็เกิดน้ำลายไหลเยิ้มต่อฉินหลันกับโม่อยู่หญิงสาวสองคนนี้แล้วแต่ว่าตอนแรกติดขัดอยู่ที่คำเตือนของเจ้าสำนักจึงไม่กล้าที่จะไปแตะต้องฉินหลันกับโม่อยู่ ตอนนี้เมื่อทุกคนคิดถึงว่าการถูกกักตัวอยู่บนภูเขาก็เป็นเพราะผู้หญิงสองคนนี้ ก็เกิดความโกรธขึ้นมาในทันที บวกกับท่าทีของเจ้าสำนักสวนอินที่ดูเหมือนว่าจะผ่อนคลายลงไปไม่น้อยพวกที่ดุด่าเหยียดหยามหญิงสาวสองคนนั้นก็ไม่ได้รับการลงโทษอะไรจากเจ้าสำนักสวนอินซึ่งจากปัจจัยเหล่านี้รวมกัน จึงทำให้เจียงเฉิงเกิดความใจกล้าบ้าบิ่นขึ้นมา วันนี้ในยามค่ำคืนเจียงเฉิงได้แอบลักลอบเข้าไปยังห้องที่คุมขังฉินหลันกับโม่อยู่ โม่อยู่ตกใจตื่นขึ้นทันทีแล้วก็ระมัดระวังตัวอย่างเต็มที่พร้อมกับปกป้องฉินหลันที่อยู่ด้านหลัง จากที่ได้รู้จักและอยู่ด้วยกันมานานโม่อยู่กับฉินหลันก็ได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและคุยกันได้ทุกเรื่องโดยฉินหลันเป็นเพียงคนธรรมดาส่วนโม่อยู่คือนักบู๊ ดังนั้นขณะที่มีอันตรายใกล้เข้ามาโม่อยู่ก็จะยืนปกป้องอยู่ด้านหน้าของฉินหลันอย่างเป็นปกติ โอ้คนสวยตื่นตัวมากเลยทีเดียวนะเนี่ย เงาร่างของเจียงเฉิงเดินออกมาจากความมืดพร้อมกับรอยยิ้มอันเจ้าเล่ห์และดวงตาสองข้างที่เป็นประกาย ฉินหลันตื่นตระหนกหลบอยู่ด้านหลังของโม่อยู่และถามขึ้นว่านายเป็นใครคิดที่จะทำอะไร เจียงเฉิงหัวเราะแหะๆอย่างเจ้าเล่ห์คุณว่าจะทำอะไรล่ะ โม่อยู่ตะโกนใส่อย่างเย็นชาไสหัวออกไป เห่อเห่อเป็นหญิงที่ห้าวหาญดุดันเสียด้วยข้าชอบเจียงเฉิงอยู่ดีๆเงาร่างก็แวบหายไปโดยมุ่งตรงไปยังโม่อยู่เพื่อจับตัวเธอมา โม่อยู่เป็นนักบู๊ซึ่งเมื่อปราบโม่อยู่ได้แล้วก็เหลือเพียงแค่ฉินหลันคนเดียวคงจะต้องยินยอมทำตามความต้องการของเขาจะดีกว่า เจียงเฉิงอยู่ในระดับขั้นแดนพรสวรรค์สูงสุดแล้วซึ่งมีระดับสูงกว่าโม่อยู่หลายขั้นเพียงกระบวนท่าเดียวโม่อยู่ก็ถูกเขาบีบเข้าที่ลำคอขาวนวลแล้ว ถ้าหากคุณอยากที่จะมีชีวิตรอดก็ต้องเชื่อฟังทำตามข้ารู้ไหมเจียงเฉิงกระหยิ่มยิ้มย่องอย่างเจ้าเล่ห์ ฝันไปเถอะ ต่อให้ฉันตายไปก็จะไม่ยอมให้นายอยู่อย่างสบายต่อไปแน่ โม่อยู่ไม่สนใจอะไรปล่อยหมัดออกไปอีกครั้งเจียงเฉิงรีบปล่อยมือออกและถอยหลังอย่างรวดเร็วซึ่งเขาฆ่าโม่อยู่ไม่ลงจริง ฮ่าฮ่า แต่ว่าหมัดนี้ของโม่อยู่ที่จริงแล้วไม่ได้จะโจมตีใส่เจียงเฉิง รอจนหมัดบีบบังคับให้เจียงเฉิงถอยร่นก็ได้ถือโอกาสขณะที่เจียงเฉิงกำลังถอยร่นนั้นหมัดของโม่อยู่ก็เปลี่ยนทิศทางทันทีโดยคิดไม่ถึงว่าจะชกเข้ามาตรงที่หน้าอกของตนเอง โม่อยู่ฉินหลันอุทานขึ้นคิดที่จะห้ามเอาไว้ แต่ไม่มีทางทันอย่างแน่นอน เจียงเฉิงก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปรีบพุ่งตัวเข้ามาทันทีและตะโกนอย่างรีบร้อนว่าอย่ามีอะไรก็พูดกันดีๆได้ แต่ว่าความรวดเร็วของเจียงเฉิงก็ชัดเจนว่าคงไม่สามารถที่จะขัดขวางโม่อยู่ที่คิดจะฆ่าตัวตายได้ เห็นโม่อยู่หญิงสาวสวยใกล้ที่จะเสียชีวิตฉินหลันก็รู้สึกได้ว่ามีเงาดำแวบผ่านออกมาจากความมืดมีคนผู้หนึ่งในชุดคลุมสีดำซึ่งมีความรวดเร็วอย่างสายฟ้าแลบมายืนอยู่เบื้องหน้าของโม่อยู่และใช้มือข้างหนึ่งจับไปที่หมัดนั้นของโม่อยู่ ชายในชุดคลุมสีดำมีเสียงที่เย็นชาหยิ่งผ่องเหมือนกับว่าไม่มีอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์แม้แต่น้อยครั้งหน้าหากพบเจอปัญหาอย่าใจร้อนจะได้ไหม คุณมาได้อย่างไรมองเห็นคนที่มาใบหน้าของโม่อยู่ก็เผยความตกตะลึงออกมา คุณหายตัวไปเป็นครึ่งเดือนแล้วฉันตรวจสอบเล็กน้อยก็ทราบได้ว่าคุณถูกคนของสำนักสวนอินจับตัวไปชายในชุดคลุมสีดำพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา โม่อยู่บ่ายหน้าหนีเหมือนว่าไม่กล้าที่จะสบตากับชายในชุดคลุมสีดำงั้นคุณคงจะมาตั้งนานแล้วใช่ไหมทำไมต้องรอจนถึงตอนนี้ถึงได้แสดงตัวออกมา ชายในชุดคลุมสีดำพูดว่า พวกเรากับสำนักสวนอินต่างก็ไม่ยุ่งเกี่ยวข้องไว้กันมาโดยตลอด ครั้งนี้เป็นคุณที่ไปขัดขวางพวกเขาก่อน ดังนั้นจะต้องให้คุณทุกข์ทรมานบ้างต่อไปจะได้ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นอีก เจียงเฉิงที่อยู่ด้านข้างเห็นว่าโม่อยู่ไม่เป็นอะไรก็เบาใจลงได้บ้าง แต่ว่าเมื่อเห็นชายในชุดคลุมสีดำพูดคุยกับโม่อยู่แบบที่ไม่สนใจคนรอบข้างเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นเพียงแค่อากาศซึ่งสิ่งนี้ทำให้เจียงเฉิงไม่ค่อยจะพอใจ เฮ้ย นายเป็นใครกัน ทำไมถึงเข้ามาที่นี่ได้ การเป็นลูกศิษย์ใหญ่ของสำนักสวนอินเจียงเฉิงไม่เคยเห็นชายในชุดคลุมสีดำคนนี้มาก่อนเลย ชายในชุดคลุมสีดำหันหน้ากลับมาดวงตาสองข้างเปล่งแสงเรืองรองสีเขียวแล้วเดินทีละก้าวทีละก้าวเข้ามาหาเจียงเฉิง เมื่อครู่นายคิดที่จะทำอะไร เจียงเฉิงถูกเขาจ้องมองจนเกิดความหวาดกลัวอดไม่ได้ถึงกับต้องถอยหลังกี่ก้าวแต่พอคิดอีกทีที่นี่คือสำนักสวนอินเขาก็เป็นถึงลูกศิษย์ใหญ่ของสำนักสวนอินเขาจะต้องไปเกรงกลัวอะไรด้วย เจียงเฉิงยืดอากวังมาดขึ้นทันทีแล้วตะโกนอย่างเย็นชาว่าข้าทำอะไร นายจะมายุ่งอะไรด้วย นายไม่ใช่คนของพวกเราสำนักสวนอินละสิพูดมานะว่าที่นายแอบลักลอบเข้ามาในสำนักสวนอินของพวกเรานั้นมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ เธอคือธิดาศักดิ์สิทธิ์สำนักป่ายู นายคิดว่าที่ข้ามาสำนักสวนอินของพวกนายมีจุดประสงค์อะไรล่ะ ชายในชุดคลุมสีดำเดินต่อไปข้างหน้าชุดคลุมสีดำพลิ้วไสวขึ้นโดยที่ไม่มีลมโบกพัดกลิ่นอายของความหนาวเหน็บอยู่ดีๆก็ปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง เจียงเฉิงตกตะลึงขึ้นในทันทีพูดบ่นพึมพำกับตัวเองธิดาศักดิ์สิทธิ์สำนักป่ายอู เขานึกขึ้นได้โดยพลันว่าเคยได้ยินเจ้าสำนักสวนอินพูดถึงชื่อดังกล่าวนี้มาก่อน เจียงเฉิงตกใจอย่างกระทันหันคิดถึงเรื่องอะไรออกบ้างแล้วจึงชี้ไปยังเด็กหนุ่มในชุดคลุมสีดำนั้นแล้วอุทานขึ้นว่านายคือบุตรศักดิ์สิทธิ์สำนักมนต์ดำ ในเมื่อรับรู้แล้วงั้นก็ไปตายซะเถอะ เด็กหนุ่มในชุดคลุมสีดำเพิ่มความเร็วขึ้นโดยพลันในขณะที่เจียงเฉิงยังไม่ทันได้ระวังตัวฝ่ามือข้างหนึ่งก็บิดหักเข้าที่ลำคอของเขา เจียงเฉิงกรีดร้องอย่างทรมานร่างกายมีควันดำพ่นออกมาเลือดในร่างกายเหมือนกับถูกระเหออกไปจนหมดและกลายเป็นศพแห้งไปในทันที นี่มัน ชินหลันตกใจจนหน้าซีดเพราะเธอเป็นเพียงแค่คนธรรมดาทั่วไป จะไปเคยเห็นสภาพเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองแบบนี้ได้อย่างไรกัน ชายในชุดคลุมสีดำกลับตัวโดยพลันแล้วมองไปที่ฉินหลันด้วยแววตาสีเขียวที่เป็นประกายแล้วก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกคุณเห็นในสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นก็จงไปตายซะเถอะ หยุดก่อน โม่อยู่มายืนบังอยู่เบื้องหน้าของฉินหลันแล้วจ้องมองชายในชุดคลุมสีดำด้วยความโกรธ ห้ามทำร้ายเธอเด็ดขาด ชายในชุดคลุมสีดำหยุดฝีเท้าลงแล้วจ้องไปที่โม่อยู่ด้วยแววตาสีเขียวที่เป็นประกายคุณไม่ควรที่จะมีอารมณ์ความรู้สึกต่อคนธรรมดาทั่วไปคุณควรที่จะรับรู้และเข้าใจถึงสถานะตัวตนของคุณ โม่อยู่พูดว่านายไม่ต้องมายุ่ง ฉันทราบดีว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ น้ำเสียงของชายในชุดคลุมสีดำมีความโมโหอยู่บ้างระมัดระวังน้ำเสียงการพูดของคุณด้วยอีกไม่นานคุณก็ต้องเป็นคนของฉันฉันคิดจะทำอะไรคุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งเด็ดขาด ชายในชุดคลุมสีดำได้เคลื่อนไหวอีกแล้วราวกับปีศาจร้ายอย่างไรอย่างนั้นแวบเดียวก็มาอยู่ที่ด้านข้างของฉินหลันมือข้างหนึ่งยื่นไปบิดหักที่ลำคอขาวนวลของฉินหลัน ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 458 ความโกรธของหลินหยุน หยุดก่อน โม่อยู่ตะโกนขึ้นด้วยเสียงแหลมและเศร้าสลดแล้วก็ไปยืนบังอยู่เบื้องหน้าฉินหลันอีกครั้งและจ้องมองไปที่ชายในชุดคลุมสีดำด้วยสีหน้าท่าทางที่ตัดขาดไมตรี หากนายยังกล้าที่จะแตะต้องเธอฉันก็จะตายต่อหน้านายเดี๋ยวนี้ ฉันพูดจริงทำจริงไม่เชื่อนายสามารถลองดูได้ ฉินหลันซาบซึ้งใจอย่างมากและพูดขึ้นด้วยสีหน้าที่เจ็บปวดใจโม่อยู่ห้ามเด็ดขาดและอย่าได้มายุ่งเกี่ยวกับฉันอีกเลยคุณรีบไปซะเถอะ โม่อยู่มองไปที่ฉินหลันยิ้มเล็กน้อยวางใจได้ฉันยังมีประโยชน์สำหรับเขาอยู่เขาไม่มีทางที่จะยอมให้ฉันตายหรอก นายคิดให้ดีนะว่าคนธรรมดาคนหนึ่งสำคัญหรือว่าสืบทอดสำนักเยอูสำคัญกว่าเพียงแค่นายยอมปล่อยตัวเธอ ฉันรับรองว่าเธอจะไม่เปิดเผยเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ออกไปแม้แต่น้อยโม่อยู่พูดด้วยท่าทางที่เด็ดขาดไม่เหลือช่องว่างสำหรับการเจรจา ชายในชุดคลุมสีดำมองไปที่โม่อยู่ในที่สุดก็หยุดลงมือทำร้ายฉินหลันแล้ว คุณทำให้ฉันโกรธสำเร็จแล้ว คุณจะต้องเสียใจภายหลังกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้ พูดจบไม่ทันรอให้โม่อยู่พูดตอบก็จับตัวโม่อยู่ขึ้นแล้วก็ออกไปจากห้อง โม่อยู่ ฉินหลันไล่ตามไปไม่กี่ก้าวประตูห้องก็เกิดเสียงดังปังปิดลงอย่างอัตโนมัติและกักตัวเธอเอาไว้ด้านในอีกครั้ง ห้องก็ตกอยู่ในความมืดอย่างฉับพลันโม่อยู่ถูกนำตัวไปก็เหลือแค่ฉินหลันอย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพังคนเดียว หวาดกลัวกระวนกระวายโดดเดี่ยวเหน็บหนาวซึ่งอารมณ์ด้านลบแต่ละอย่างเหมือนกับปีศาจร้ายมหึมาตนหนึ่งที่ได้กลืนฉินหลันเข้าไปในทันที ฉินหลันนั้นเป็นเพียงแค่คนธรรมดาทั่วไปต่อให้จะเข้มแข็งขนาดไหนก็ไม่เคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ร่างกายสั่นไหวไปทั้งตัวอบกอดตัวเองแล้วก็ขดตัวอยู่ที่มุมผนังของห้อง หลินหยุนกับซูจือเหลียงได้พบกับค่ายกองกำลังทหารที่อยู่ด้านล่างของภูเขาแล้วภายในเต็นท์ได้พบกับคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้หลับนอนมาเป็นเวลาหลายวันหลายคืนรวมถึงเจียงซ่างหมิง หลินหยุน ในที่สุดนายก็มาแล้วหลินตงหัวเบาใจลงได้บ้างแล้ว หวังซูเฟินรีบสอบถามขึ้นว่าหลินหยุนตกลงว่าในมือของนายมีสิ่งของอะไรกันแน่พวกคนบนภูเขานั้นชี้ชัดบอกให้นายนำสิ่งของไปแลกตัวฉินหลันซึ่งไม่สนว่าสิ่งของนั้นจะมีความล้ำค่ามากเท่าไหร่ นายรีบนำไปให้พวกเขาเถอะความสูญเสียทั้งหมดฉันจะชดเชยให้นายเอง ที่หวังซูเฟินพูดว่าจะชดเชยนั้นเป็นเพียงการใช้เงินเพื่อมาชดเชยเธอกลับไม่รู้ว่าสิ่งของในมือของหลินหยุนนั้นไม่สามารถที่จะนำเงินทองมาเทียบเป็นมูลค่าได้ แต่ว่าถ้าเพื่อช่วยเหลือฉินหลันแล้วหลินหยุนเองก็เต็มใจยอมที่จะนำออกมาให้ แต่การที่เป็นถึงมหากษัตริย์ชางฉองผู้ยิ่งใหญ่จะยอมให้ผู้ใดมาข่มขู่ได้อย่างไรกัน อีกทั้งเป็นเพียงแค่สำนักแห่งหนึ่งในโลกบูเท่านั้นยังไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะมาข่มขู่หลินหยุน พวกท่านอย่าได้กังวลใจไป ตอนนี้ฉันจะไปช่วยเหลือนำตัวพี่ฉินหลับกลับมา ขณะที่พูดหลินหยุนก็ได้เตรียมตัวที่จะขึ้นไปบนภูเขา เจียงซ่างหมิงรีบตะโกนขึ้นว่าคุณหลินหยุนพวกคนบนภูเขานั้นโหดร้ายอย่างมาก และต่างก็มีวิชาบูติดตัวคุณขึ้นไปเพียงคนเดียวค่อนข้างจะอันตรายยังไงรอจนถึงพรุ่งนี้เช้าข้าจะให้หัวหน้ากลุ่มหวางพาคุณขึ้นไป ไม่ต้องหรอก1 ชั่วโมงหลังจากนี้พวกคุณจัดส่งคนขึ้นไปบนภูเขาเพื่อเก็บทำความเรียบร้อยสถานที่ก็พอแล้ว หลินหยุนพูดจบก็ไม่ได้รอช้าแล้วก็พาซูจือเหลียงขึ้นไปบนภูเขาทันที ความเร็วของเขานั้นรวดเร็วถึงขีดสุด190 เมตร ซูจือเหลียงใช้กำลังอย่างเต็มที่ถึงจะสามารถติดตามอยู่ด้านหลังได้ แม้ว่าหลินหยุนจะมีสีหน้าเฉยชาแต่ซูจือเหลียงที่อยู่ข้างกายเขากลับรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่อึดอัดอย่างมากที่สุด ตอนนี้ซูจือเหลียงเป็นปรมาจารย์ผู้แข็งแกร่งในระดับขั้นแดนพรสวรรค์แล้วมีพลังความสามารถที่แข็งแกร่งเหนือกว่าฉิวเชียนซาเล็กน้อยต่อให้เป็นแบบนี้ลมหายใจในตัวของหลินหยุนก็ยังคงทำให้เขารู้สึกอัดอั้นตันใจ นั่นแสดงว่าหลินหยุนในขณะนี้ก็เหมือนกับถังดินปืนที่เต็มเปี่ยมเพียงแค่จุดประกายไฟก็จะลุกไหม้ระเบิดทันที ซูจือเหลียงคาดเดาไว้ไม่มีผิดหลินหยุนในตอนนี้เป็นไปได้ที่จะเร่งฝีเท้าเดินให้รวดเร็วขึ้นได้ทุกเมื่อ ในชาติที่แล้วฉินหลันคือความเสียใจที่ตามติดตัวเขามาตลอดชีวิตช่วงเวลา800ปีเต็มต่อให้เป็นถึงมหากษัตริย์ชางฉองแล้วในทุกครั้งที่คิดถึงฉินหลันก็ยังคงทำให้เขาเจ็บปวดทรมานมาก ยังดีที่ว่าฟ้าได้ประทานโอกาสให้เขาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากครั้งนี้เขายังไม่สามารถปกป้องฉินหลันเอาไว้ได้ต่อให้หลินหยุนจะถล่มทำลายภูเขาลมปีศาจก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เวลานี้หลินหยุนโกรธแค้น รังเกียจตนเองอย่างมากที่มีความเมตตาเกินไป ก็เป็นเพราะที่นี่คือประเทศจีนเป็นถิ่นที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเขาดังนั้นเขาจึงมีความยำเกรง ไม่อย่างนั้นถ้าหากจัดการสังหารพวกนักบู๊เหล่านั้นไปก่อนหน้านี้แล้วฉินหลันก็คงจะไม่ต้องตกอยู่ในอันตราย ตลอดทางหลินหยุนได้แอบสาบานอยู่ในใจต่อไปนี้จะไม่มีทางให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ซูจือเหลียงที่ติดตามอยู่ด้านหลังยิ่งจะตามไม่ค่อยทันฝีเท้าของหลินหยุนแล้วเขาพบว่าในป่าที่เต็มไปด้วยหนามความเร็วของหลินหยุนจะยิ่งเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ซูจือเหลียงยังได้พบเห็นปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาด เส้นทางที่หลินหยุนเดินผ่านพืชพันธุ์ไม้ภายในบริเวณ3 เมตรได้เหี่ยวเฉาทั้งหมด คิดถึงความเป็นและความตาย ซูจือเหลียงสีหน้าท่าทางเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ภูเขาลูกนี้มีชื่อว่าลมปีศาจก็เป็นเพราะภูเขาลูกนี้มีเสียงลมโบกพัดคำรามที่แปลกประหลาดตลอดทั้งปีพวกชาวบ้านจึงคิดว่าในภูเขามีปีศาจร้าย ดังนั้นจึงตั้งชื่อให้ว่าภูเขาลมปีศาจ แต่ว่านั่นเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามลักษณะภูมิประเทศทางธรรมชาติโดยที่บุรพาจารย์รุ่นที่หนึ่งแห่งสำนักสวนอินได้บังเอิญเดินทางมาถึงที่นี่ แล้วได้รับฟังลมปีศาจจนบรรลุขั้นสูงสุด ครั้นแล้วจึงได้ก่อตั้งสำนักขึ้นที่นี่ชื่อว่าสำนักสวนอิน แต่ว่าในปีนั้นบุรพาจารย์ที่หนึ่งยังคงบำเพ็ญฝึกฝนอย่างไม่จริงจังเพราะไม่มีพื้นฐานอะไร ดังนั้นภูมิหลังพื้นฐานวิชาการบำเพ็ญฝึกฝนของสำนักสวนอินจึงไม่แข็งแกร่งมากนัก จากนั้นต่อมาก็ไม่เคยมีปรากฏยอดเซียนที่มีพรสวรรค์ซึ่งเป็นที่รู้จักโด่งดังเลยด้วยเหตุนี้สำนักสวนอินจึงไม่ค่อยมีชื่อเสียงในโลกบูสักเท่าไหร่ เจ้าสำนักสวนอินรุ่นปัจจุบันนี้มีความมักใหญ่ฝ่ายสูงไม่น้อยเปิดรับลูกศิษย์มากมายขยายพัฒนาสำนักให้ใหญ่โตเพียงแค่หลักฐานของกระดูกในร่างกายมีความแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาทั่วไปเล็กน้อยเขาก็ไม่ปฏิเสธที่จะรับเข้ามาเป็นลูกศิษย์ สำนักสวนอินจึงมีพัฒนาการรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก แต่ว่าลูกศิษย์มากเกินไปก็จะมีทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นชื่อเสียงของสำนักสวนอินตกต่ำดำดิ่งอย่างมาก มีคนจำนวนไม่น้อยที่บำเพ็ญฝึกฝนไม่กี่ปีก็ถือว่าตนเองแน่มีวิชาบู๊ติดตัวลงจากภูเขาไปก่อเรื่องสร้างความวุ่นวาย ทางการของจีนก็ได้ทำการตักเตือนไปยังสำนักสวนอินแล้วหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าเจ้าสำนัก สวนอินกลับไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้เท่าไหร่นัก ส่วนพวกลูกศิษย์ที่แม้ว่าจะไปก่อเรื่องสร้างความวุ่นวายนั้นก็เพียงแค่รังแกคนอื่นบ้างเล็กน้อยไม่ถึงกับไปทำเรื่องร้ายถึงขนาดที่ฆ่าคนจุดไฟเผาบ้านเรือนชั่วร้ายใหญ่โตอะไรมากมาย ดังนั้นทางการของจีนจึงไม่ได้ตัดสินใจที่จะกำจัดสำนักสวนอินเสียที หลายปีมานี้สำนักสวินมีพัฒนาเกรืองอย่างมากการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดก็คือตำหนักซานเหมิน เดิมทีตำหนักซานเหมินเป็นเพียงแค่บ้านไม้หลังใหญ่ตอนนี้ได้กลายเป็นตำหนักที่เทียบเท่าได้กับพระราชวังต้องห้ามเลยทีเดียว หากคิดที่จะสร้างตำหนักที่หรูหรางดงามแห่งหนึ่งในภูเขาใหญ่แห่งนี้จะยากลำบากแค่ไหนเพียงแค่คิดก็รับรู้ได้แล้ว แต่ว่านี่ก็สะดวกต่อหลินหยุนในการค้นหาเป็นอย่างมาก หลินหยุนเร่งฝีเท้ารวดเร็วตลอดทางเห็นเพียงแค่เศษเงาร่างของเขาเท่านั้นไม่นานก็ปรากฏตัวอยู่หน้าตำหนักแล้ว บังเอิญพอดีมีลูกศิษย์สองคนของสำนักสวนอินกำลังเดินกอดคอกันออกมา ลูกศิษย์คนหนึ่งพูดกระซิบขึ้นด้วยสีหน้าท่าทางเจ้าเล่ห์ว่าศิษย์พี่ใหญ่ไปหาผู้หญิงสองคนนั้นแล้ว คาดว่าเขาคงจะอดทนไม่ไหวแล้ว อีกคนหนึ่งก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และพูดว่า รอให้ศิษย์พี่ใหญ่ออกมา ก็ถึงคราวของพวกเราแล้วพูดตามจริงผู้หญิงสองคนนั้นสวยงามมากจริงๆถ้าหากเจ้าสำนักไม่ได้สั่งไว้ว่าห้ามแตะต้อง ข้าเองก็คงจะอดทนไม่ไหวไปตั้งนานแล้ว ข้าเองก็คงเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ตลอดชีวิตของข้านี้เป็นครั้งแรกที่เห็นผู้หญิงที่สวยงามขนาดนี้ ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันในเรื่องลามกหยาบคายอยู่ดีๆก็ตัวสั่นขึ้นมาอย่างกระทันหัน น่าแปลกจริงทำไมรู้สึกว่ามีลมปีศาจพัดผ่านหนาวเย็นจนทำให้ข้าถึงกับตัวสั่นเลยลูกศิษย์คนหนึ่งเงยหน้าขึ้นแล้วสอดส่องไปบริเวณโดยรอบด้วยความประหลาดใจ เมื่อครู่ที่พวกนายพูดถึงผู้หญิงสองคนนั้นอยู่ที่ไหนเสียงของหลินหยุนก็ดังขึ้นอย่างเฉยชาราวกับไม่มีอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์แม้แต่น้อยหนาวเย็นยะเยือก นายเป็นใครกัน มองเห็นหลินหยุนที่เหมือนว่าปรากฏตัวขึ้นในอากาศต่อหน้าของตนเองลูกศิษย์สำนักสวนอินทั้งสองคนตกใจจนแทบที่จะล้มลงแล้วก็ตะโกนใส่อย่างเย็นชา นายไม่รู้หรือไงว่าอาจจะทำให้คนตกใจจนตายได้ หลินหยุนทราบดีว่าทั้งสองคนนี้ยังไม่ได้ตั้งสติกลับคืนมาแต่ว่าเขาไม่มีความอดทนที่จะรอต่อไปได้อีกแล้ว เพียงยกมือขึ้น ลูกศิษย์คนหนึ่งในนั้นก็ถูกตัวหัวขาดแยกออกจากตัวตายคาที่อย่างน่าเวทนา เด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งอ้าปากค้างคิดที่จะตะโกนแต่ก็ไม่กล้าอยากที่จะส่งเสียงร้องแต่ก็ไม่กล้ามองไปที่หลินหยุนด้วยความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก พาข้าไปหาผู้หญิงที่พวกนายจับคุมขังเอาไว้ ข้าจะไว้ชีวิตของนายน้ำเสียงที่เย็นยะเยือกของหลินหยุนได้ดังขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ